สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม omtv นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Feist นะครับ น่าจะอ่านอย่างนั้นนะ Feist Feist เย้ละมั้ง <coughs> ผมก็แอบเล่นไปนิดหน่อยแล้วแหละ แล้วผมจะเริ่มใหม่เล่นให้ดู พอทดสอบปุ่มช่วงนี้คีย์บอร์ดพัง มา เราเริ่มกันแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ก็ได้มีเจ้าขนปุย เต็มบ้านเต็มเมือง โอ้มันก็จับตัวอะไรมาด้วยเนี่ย มัดจุกก็มี มีเขาก็มี โอ้ แต่ละตัวแล้วนั่นมันอะไรเนี่ย <laughs> น่ากลัวเหลือเกิน จากนี้เราจะได้รับบทเป็น กล่อง ไอ้สัส มันก็จะให้เราเหวี่ยงนะ ใช่สิ ดูอย่างนี้ไม่ให้เหวี่ยงก็บ้าแล้วมีเชือกกับกล่องเนี่ย เอาไม่ขาดด้วย เดี๋ยวมัน แม่ง เออ อะไรนี่ ไม่กิ้งลงไปหรอวะ เออใช่ มา กิ้งลงไปนะ เฮ้ย เอาเร็ว โอ้ยช้าว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะอ่าเปิดไฟ ไงกิ้งลงไปละ เราไปกิ้งจะเป็ด ออกมาแล้ว เย้ จิ๊ปีปี เหมือน เหมือนเราต้องเป็นอะไรเราหลงทางเหรอ หรือว่าพวกของเราโดนจับก็ไม่รู้นะ น่าจะหลงทาง ไปไปไปลุยเลย เออคนลูกศรเป็นการเดินนี่เอง โอ้แบบเล่นไปแล้วไงเลยรู้ เออ แต่จากเกมแบบนี้ก็ได้ลูกศรนี่ จื้อ จื้อ อ่า เสียงผมอาจจะเบาบางครั้งนะครับ ก็อาจจะช้า อุ้ยมันต้อง กินเมื่อไหร่วะ กินก่อนแล้วกัน นี่ตรงนี้มันคืออะไรมันมันติดอยู่เนี่ยเหมือนโคลนเลย เจ็บเจ็บเจ็บกินกินกินโอ้ชิดแล้วมัน เฮ้ยไม่กินสิ ตัวอะไรวะนะ อุ้ยผึ้งเหรอ เอ้ย ไม่เอาอย่างนี้สิ ไม่ได้แอมหรอกหลบใต้เห็ดได้นะเนี่ยเอ้ย เอ้ยเจ้าฮือหูสเต็ปมาจังหวะนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เอ้า มาเลย อื้อ อ๋อ อ๋อ ขึ้นไม่ได้ เอลมี่ โอเค ผ่านแล้วเสียงเกมอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ ไม่นิดแล้วแหละ ดังมากเลย ดังจนแบบอุตรีต้องปรับไมค์เข้า นะ เดี๋ยวนะ มันเห็นกูอ้าว มันเห็นนี่ว่า ไม่บอก เดี๋ยวก่อน มันดังหรือมันเบาก็ขออภัยด้วยครับ คลิปแรกไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไอ้เหี้ยคือการคุยคนเดียวนะ น่าจะเป็นอยู่แล้วคลิปแรกอะ Part สองผมจะทำให้ดีกว่าเดิม ทำไมมันโดดขึ้นเยอะจังเลย โอเค เอ้ย อ๋อ อุ้ย โอ้โห The Matrix หลบได้ หลบได้แค่ เออ โห ตกใจ นึกว่าตาย เดี๋ยวผมขอไปเก็บนี่กัน เราไม่กลัวหรอกนะ เรา The Tube The Tube The Tube มาดิ มาดิ อะไรวะเนี่ย แล้วกูต้องไปไง ไปไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ โอ้ จะโดดขึ้นไปก็ยากเกิน หรือมันต้อง runner เลยวะ อ๋อ รู้ละ ขึ้นต้นไม้นี่เอง ไม่งั้นเขาจะมีไอ้เหยียบใบไม้ไว้ไหม หลบ ไอ้พวกผึ้งนี่มันเยอะ เอ้า ดันได้นี่หว่า เฮ้ย ขอเก็บก่อน อาจารย์ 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 เออ นี่กินให้ทุกตัว เก็บเพื่ออะไรก็ไม่รู้ กด C เป็นการ น่าจะเป็นการทำอะไร จับ อืม อืม เออ จับไปทำไม เก็บไว้แล้วกัน What the fuck อือ ผ่าน โอ้ กด C อีกรอบเป็นการปานะฮะ รู้แหละอันนี้ อือ อัดหน้า อัดหน้า เออ เฮ้ย นี่มันบุ้ง โอ้ย เฮ้ย คันคอแป๊บนึง โอ้ย ช่วงนี้เป็นหวัด โอ้ นี่มันก้อนหินนี่นะ เสียงผมอาจจะดูเป็นหวัดหน่อยนะ ไอ้เหี้ย กูพูดเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ เหมือนดัง กด X ทำไมวะ ไม่เข้าใจ ไอ้ไม่เข้าใจ X เพื่อ X เพื่อ X สิบอะ X เพื่ออะไร กูไม่รู้ คำก็อ่านไม่ออก กด X เพื่อวางไม่ค่อยปะวะ แต่กด C เป็นการปากลับแล้วอะ แป๊บนะครับ ขออนุญาต มึงจะกิ้งเข้าไปทำไม เออ โอ้ยเป็นหวัด อาจจะพื้อาจจะ สงสารเจ้าตัวขนปุยนี่จังอะฉันต้องไปตามหาเพื่อนให้ได้ เฮ้ย ต้องผ่านกี่ทางก็ต้องไปตามหาเพื่อนให้ได้ รู้สึกว่าเราเดินมาถึงจุดที่พวกมันเดินกันมา เข้าถิ่นมันได้ ฉากต่อไป ไป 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 มาแล้ว และป่าใหญ่แห่งนี้ยังเงียบสนั่น ดูสิ มืดทั้งป่าเลยอ่ะ สีดำหมดเลย แล้วนั่นสีแดงมันจากไหน นอนใต้เหรอ โห มันไม่ขยับเนี่ย ใต้เหรอวะ กินได้ไหม เริ่มตายปล่อยน้ำเลยเหรอ นั่นไง กูว่าแล้ว <laughs> อือมันต้องหลบอย่างนี้ โอ้ มีลูกเบิกนัดด้วย อือเก็บไปด้วยดิ เขาเรียกว่าสอยเขาเรียกว่าสอย นี่เราทำอะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ รู้ละ แบบเมื่อกี้ไง สัตว์ได้ เราจะรีบไปกันแล้ว เราจะไม่รอ ฉันจะไม่รอ ฉันจะไม่รอ จะทันไหมเนี่ย ไม่ทัน บอกเลย มันไม่ทราน มันไม่ทราน หรือว่าทรานก็ไม่รู้ เอ้ยอย่ากิ้งลง เดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่แป๊บ ลองใหม่แป๊บ นี่ต้องอยู่ประมาณนี้ โอ้โห ทันได้ด้วย เกือบแล้ว เฮ้ย หนอนมีชีวิตปะ เฮ้ย มีก็บ้าแล้ว ถ้ามันมีจุดๆมันมีชีวิตได้ล่ะ เฮ้ย ตกใจ ให้เราขึ้นมา เข้าไปได้ไหม ไปบอกนะกูต่อหิน ไอ้บ้า ไม่ใช่ อือมึงไม่ตายวะ เฮ้ย ไอ้ใบไม้นี่ก็ แหมต้นไม้มีใบอยู่แค่นี้เหรอ เฮ้ยทำไมมันต้องเชิดลงมา โอ้โห ไม่โดดสองชั้น โอเค โอ้ยสูดขี้มูกไปวันๆเลยก็ เหมือนเราจะมุดไปได้ครับ กดว่าไม่ใช่ เอ้ยตกใจ โอ้ยมีการหักมุมดัก เอ้ยยึดแค่ผ่านได้ปะ นี่น่าจะขึ้นบนนี้แหละ โอ้ยขอโทษด้วยนะครับวันนี้เป็นหวัดไปหน่อยเดี๋ยว part สองผมจะทำให้ดีกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเมื่อกี้โดนไป เมื่อกี้โดนไป ผมรู้ละ เมื่อกี้เหมือนไม้มันจะไอ้นี่ให้เราล่อหนอนมาใช่ไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยหนอนมึงเดี๋ยวก่อนมึง เราต้องรีบหน่อยแหละ ตามจริงเราโดดข้ามไปก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าหนอนก็ได้เออเราจะฆ่ามันทำไมวะ พวกเอาตายแล้ว นี่ มีอะไรเก็บไหม นี่จะดันไม้ได้ <coughs> อือ เอ้ยมันยังไม่ตายเอาตายแล้ว ใหญ่ อู้บักนัดอีกแล้วอือบาดหน้าเลย เดี๋ยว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 แม่รู้ดี โอ้ปลาผิดด้าน อือ โอ้โห ตายไหมเนี่ย แม่น เข้าเป้า รู้สึกเหมือนเป็นกับดัก รู้สึกมีกับดักด้านล่างนะ เต็มเลยอ่ะเราจะเออ แก จะไปดีกว่าไม่ปลอดภัย เงียบ โอ้ มีกรง แสดงว่า เราถึงจุดหมายแล้ว นี่มันเนื้อเพื่อนเราหรือเปล่าเฮ้ย นี่มันเนื้อเพื่อนเรา แต่มันแดกพวกเรานี่เองกูรู้แล้วไม่ใช่ลูกแล้วล่ะ อือปาดหน้าแล้วกูก็วิ่งเลย เฮ้ยเฮียแม่งมาแล้ว หลบกันหลบกัน ไอ้เหี้ยแม่งจับปลาเลยเว้ย อ๋อ กับดักใช่ใช่ อือเอ้า ตกแล้วจะ โอ้โหมึงตายทีที่แผ่นดินไหว บ้านะ บ้าไปแล้ว ไม่นะเพื่อน ฉันจะไปช่วยพวกเราให้ได้เออถึงฉันจะตัวเล็กแต่ผมเป็นผู้ใหญ่ไอ้เหี้ยกูพูดเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้าไม่เข้าเว้ย จะบอกก็ยังไม่ผ่าน ผ่านแมปสองผ่านแมปสาม ต่อกันต่อกัน โอ้ยตายเพราะกับดักอีกแล้วตายเพราะกับดักอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยเยอะ ทำไมกูต้องโดนกับดักด้วย แป๊บนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยจะพึบ มามา อือ เท่เท่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหมันต้องแทงเราแน่ละ ดันไปดันไปติดอะไรเนี่ยไม้เหรอเก็บได้ไหม ฟาดได้ด้วยโอ้ยอือฟาดหัว นี่มันเมตาลิว นี่มันอุกาอุกาอะไรคนป่า